กินข้าวกับตาเด้อพี่น้อง
มาเด้อ กินข้าวกับลาบ ลาบหมู โอ้ ใส่หนังพร้อมด้วยนะ
ป๊าด ลาบหมูน่าอร่อย
ใส่ภาพยนตร์หมูด้วย
ใส่ภาพยนตร์หมูว่าติ มา มากินข้าวกับตาเด้อพี่น้อง
พุ้นน่ะ เบิ่งดูว่าแมงกระจอกเลยพุ้น
เด้อ
มีภาพยนตร์เยอะ
โอ้ น่าแซ่บเนาะตา กินข้าวกับตาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บ กินข้าวกับตาจ้า
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
แซ่บติ ตาบ่มีผักจิ้มเลยเนาะ
เด้อผัก
เคี้ยวได้บ่ เคี้ยวได้บ่ล่ะ
บี้มันแตกๆ ก่อน
<laughs> กินข้าวกับตาเด้อพี่น้อง ตาบ่ไปเอาผักก้านจอง มันกำลังออกดอกเด้อนั่น ตากินบ่ได้ติ บ่ไปเก็บผักสะเดาเนาะ ตาก็ได้ เอามาจิ้มลาบ แซ่บบ่ลาบ
ครับ
เออ ยายเฮ็ดนี่ อิหยังก็แซ่บหมดล่ะตา
เออเนาะ
กินข้าวกับลาบกับตาเด้อพี่น้อง กินข้าวยามแลง ข้าวค่ำจ้า ยายยังไม่หิว เออ ยายยังไม่หิวหรอกจ้า ให้ตากินก่อนจ้า ถ้าตากินหมดแล้วก็แล้วไป
<laughs>
ตากินหมดนี่ก็โอ้เก่งแหละตาเนาะ กินข้าวกับคุณตานะคะ เพื่อนๆ ทุกคน ลาบหมูอร่อยอร่อยจ้า
น้ำหนักตา 58 กินบ่ค่อยได้ หนัก 60 กว่าแล้ว
แน่
61 แล้ว 61.8 เนี่ย
ปุ้นน่ะ น้ำหนักปุ้นน่ะ
กินข้าวบ่ค่อยได้นะ
แต่ว่าตักเต็มถ้วยติตา
<laughs>
โอ้โห พี่น้อง ตาบอกว่ากินข้าวบ่แซ่บ ตักมาเบิดครึ่งหม้อแล้ว
เก็บใบกระจองมายัง
เออ ดอกมันตา เออ นั่นแหละดอกมัน ผักก้านจองพี่น้อง ตาเพิ่นปลูกไว้งามๆ ตั๊ว เออ อันใดมันแซ่บก็เอามาโลด ใบอ่อนๆ มันน่ะ ผักก้านจอง ตาเพิ่นปลูกไว้กำลังออกดอกเต็มเลยพี่น้อง จะเอามาจิ้มกับลาบ เอามาจิ้มกับลาบ ลาบหมูอร่อยอร่อย ปลูกไว้ก็ได้กินอยู่ตั๊วพี่น้อง ผักก้านจอง ปลูกไว้ก็พอได้กินอยู่ กำลังงามจ้า
กระจอง
ผักก้านจอง เห็นไหม <laughs> ตาเอาแต่ใบมันนะ
เออ
เออ ดูพี่น้อง เอ้า ทำไมวาง นี่วางในนี่ตา เออ วางในนั้นก็ได้
โอ้ มันเหนียวตัวยายดอก
เอาใบมันก็ได้ตั๊ว <laughs> จิ้มกับผักก้านจองเด้อพี่น้อง ได้เป็นตาแซ่บกินอิ่มๆเด้อตาเด้อ โอ้ อันนี้คือข้าวค่ำข้าวแลงพี่น้อง ข้าวแลงจ้า
ภาษาลาวเพิ่นเอิ้นกินข้าวแลงข้าวงาย
กินข้าวเย็นแต่ว่าหุงฮ้อนๆติตา <laughs> กินข้าวเย็นเด้อพี่น้อง กินข้าวเย็นแต่ว่าหุงกำลังฮ้อนๆเลยว่าซั่น อร่อยอร่อยนำกันจ้า
มาแซ่บๆนำกันเด้อ
ลาบหมูใส่หนังหมูด้วยเนาะตา ยายใส่ครบเครื่องเลยเด้ ฝีมือยายใช้ได้ไหม
ใช้ได้
เนี่ย เออ กับข้าวไม่ต้องห่วงหรอกว่าแต่มีแนวเฮ็ดยายเฮ็ดกินแซ่บหมดทุกอย่างเด้อตา เออ กินใบมันผักก้านจอง ก้านมันเหนียวว่าซั่น แบบนี้ต้องลวกเนาะตา ต้องลวกให้นิ่มๆจั่งสิกินได้ เพราะว่าเฮาบ่มีฟันบ่มีแข้วเนาะ ฟันหักเบิด เฮาก็ต้องลวกก่อน บ่ว่าแต่ผักอิหยัง เฮาก็ต้องลวกก่อนเนาะพี่น้อง
ยายเพิ่นขยันเฮ็ดกินเฮ็ดกินตั๊ว
ขยันตั๊วเนาะ เออ อยู่บ้านซื่อๆ เฮ็ดหยัง เฮ็ดแต่กับข้าวให้ตานั่นตั๊ว อันใดแซ่บๆก็เฮ็ดให้ตากินตั๊ว แม่นบ่ล่ะ เออ อันใดแซ่บๆยายก็สรรหามาให้ ทำให้ตากินเบิ่งเป็นหยังลาบ
เป็นตาฮักตาแพงเนาะยาย
เออ พุ้นน่ะ ลาบ
คำใหญ่ๆจักหน่อยบ่
เป็นตาแซ่บคือหยังตั๊ว ขอบคุณในการรับชมจ้า ขอบคุณทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ตาด้วยจ้า ลาบหมูอร่อยอร่อยจ้า ตาบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เออ